พี่ทำอะไรมีเสียง
กูไม่รู้อะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ คือปิดไฟไว้ก็ไม่รู้สาเหตุ
เฮ้ยแมวขี้
นะ ตลปอดเตะเตะตลปอดตอนนี้ก็ไม่ได้ร้องเพลงนะ คือมันโคตรมืดไอ้เหี้ย สัตว์แม่งโคตรมืด
ไปกับฉันเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
มึงมืดชิบหาย
เปิดได้แล้ว ว้าว
คือ
เปิดไฟได้แล้ว
เย้เปิดไฟแล้วล่ะทุกคน มันมืดแล้ว กลับมาสว่างเหมือนเดิม
พอสว่างแล้วมันรู้สึกขัดตายังไงก็ไม่รู้อะ
จากอยู่ในห้องนี้อ่ะ
เดี๋ยวฉันมา เราก็อยู่ในห้องนี้ดิ
มา ยุงก็
ยุงก็จะออกแล้ว
ยุงไม่สามารถ
พี่กบมาพี่ถามมา
พี่จ๋า
พี่จ๋า
เฮ้ย
ไอเด็กอะ
ปัญญา ปัญญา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 ไปหาปัญญาดีกว่าปัญญาจอมชน บ้านหยาจอมซน
ไม่รู้เลยไหม พี่อะ
ปุ้งเอาวะ ปุ้งเอาวะ
ยา
ทำไม
อาชีพอยู่ นะ ลักกี้หมาจำเปื่อนนะฮะ ไม่ปวดแล้วฮะ <laughs> ตอนนี้น้องจะป่อนตอนเช้าอย่างเดียวนะฮะ น้องไม่ป่อนตอนมืดฮะ น้องจะแกล้งทุกคนนะฮะ แต่ตอนเช้าไม่หยอกชิบหาย
พ่ออยากรู้จักมา
ลักกี้
พ่ออยากรู้จัก
แต่กินไปมาลูกนั่งหลัง
โอ้ my god
มาลูกนะ
นี่ สองล้อ